รดน้ำต้นไม้เสร็จ ล้างอ่างเรียบร้อย รดน้ำต้นไม้ ใบกำลังแห้งเลย ภารกิจต่อไป นี่เลย เอาฝรั่งมาให้ไม่กิน มะม่วงกิน ไอ้ส้มกิน <laughs> วิจ๋ามารอแล้ว <laughs> ต้องรีบหน่อย เตรียมของให้น้องล่อก่อน แล้วก็คุยข้าวให้วิจ๋า ของก็มีไม่เยอะหรอก ให้น้องกินอ่ะ วันนี้ซื้อขนุนมา แบ่งให้น้องสองอันให้น้องชิม อันนี้ส้ม พุทรา สวรส สีม่วง นี่ แล้วก็มะละกอ ไม่เยอะหรอก ถึงกับต้องแขวนตะกร้าเพิ่ม <laughs> ไม่เยอะ ไม่เยอะ <laughs> ไม่เยอะเลย ของให้น้อง มะละกอ เอาเป็นแว่นเล็กๆแล้วกัน จะได้กินหลายๆวัน หลายๆวันคือไม่ใช่ว่าแขวนไว้นะ จะเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็น เรียบร้อย อุ้ย สวย รูนิดเดียว นี่เดี๋ยวไปเก็บไว้ในตู้เย็น เก็บไว้ได้หลายวัน ส้มลูกหนึ่ง เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ นี่ อุ๊ย เม็ดเยอะ น้องชอบ พุทรา เดี๋ยวเลือกเอาเม็ด ออกสีน้ำตาลหน่อย ต้องรีบแล้ว ดำมาโฉบแล้ว ดำมาโฉบแล้ว ไม่ต้องเยอะวันเนี้ย มีหลายอย่างเลย เต็มไปหมด ใส่ไว้ ค่อยมาดูกัน อะไรใส่ไว้ตรงไหน ก่อน สับปะรดสิ กวงวะเนี่ย ดูน้องจะกินไหม ใส่ไว้ตรงไหนเนาะ เต็มไปหมด พี่จ๋า รอแป๊บนึงนะจ๊ะ รอแป๊บนึง รอแป๊บเดียว แป๊บเดียว พี่รีบอยู่ พี่จ๋า เราหั่นให้ ถ้าเอาไปทั้งชิ้นเผื่อเขาไม่กิน ตัวอื่นจะได้มากินส่วนที่เหลือ ใส่ตะกร้าไว้ เต็มไปหมดเลย ไม่มีที่แล้วอะ มะละกอ มะละกอ กล้วยส้ม <laughs> ไม่มีที่แล้ว มะละกอ มะละกอ กล้วยส้ม อันนี้มะละกอค่อนข้างแข็ง อันนี้เอาไว้ก่อน นี่มาดู นี่ อันนี้พุทรา ขนุน แล้วก็ส้ม มะละกอ อันนี้ก็ส้ม มะม่วง มะม่วงเนี่ยกำลังอร่อยเลยหวาน เนื้อแทะอร่อยอร่อย สับปะรด แล้วก็มะละกอตรงนี้ เดี๋ยวอันนี้เอาเม็ดส้มมาใส่ แป๊บนึง มาแล้ว ส้ม วันนี้ไม่เทแล้ว ใส่แบบนี้เลย ไม่เอาออกแล้ว นี่ เต็มพื้นที่เลย มาทำของน้องเขากัน ทำให้น้องไว้หน่อย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ข้าวเริ่มเป็นผุยผง ตักเอามาหน่อยก็ดี จะได้ไม่เป็นฝุ่น ยังไม่ได้เปิดกระสอบใหม่ เดี๋ยวเผื่อไว้ตอนกลางวัน เขาจะมีแก๊งมาเยอะแยะ อันนี้มันเป็นผุยผงเกินไป ของใหม่ ของใหม่ น้องชอบของใหม่ วิจ๋าชอบของใหม่ ว้าว แทนที่จะเม็ดเล็กๆเขาจะกินง่ายๆนะ เขาไม่กินนะ ต้องล็อกให้หน่อย อลิมันเยอะ <laughs> ชอบแอบเข้ากรง นี่ นี่แหละ อันนี้ก็เป็นผุยผง เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไปนั่งดูชิวๆกัน ชิวกันล้านลากัน ขนมสอดไส้ แล้วก็ขนุนนะ แบ่งกับน้องเขา โกโก้ กาแฟ วันนี้ไม่ใส่นมนะจ๊ะ อันนี้ เซฟหน่อย <laughs> ว้า อันนี้ล้านลา ออกมาก็ยุงเยอะเลย นั่งชิลได้ ทำงานเสร็จแล้ว เข้าไหม เข้าไม่เข้า เตรียมอิโต้ไว้ละ เดี๋ยวรอวันที่ 1อีกทีหนึ่ง เตรียมอิโต้ไว้ละ เข้าไม่เข้า <laughs> เตรียมอิโต้ไว้ละ <laughs> เข้าไม่เข้า ขนุน กรอบหวาน กรอบหวาน มียางด้วย แปะไว้ตรงนี้ <laughs> นั่งเฝ้าน้อง เมื่อกี้น้ำตาลลงมาแล้ว ถ้านกมาก่อนอะแป๊บๆ เดี๋ยวก็กระรอกมา เมื่อกี้วิจ๋ามาแล้ว ไม่รู้ไปไหนแล้ว มันเรียกกินข้าวชอบเขินชอบอาย ร้อน อันนี้เมื่อกี้แกะเทสดูแล้ว ใช้ได้นะ เสียงแบบเนี้ย เสียงไอ้ฮือ ฟุ๊บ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  นี่แหละ เสียงไอ้ฮือ มันชอบแกล้งวิจ๋า มันชอบแย่งข้าวกินด้วย สิ แปลก ยิ่งนับวันยิ่งต้องคอยดูว่ากล้องโฟกัสดีไหม นี่ มันไม่ออโต้แล้ว <laughs> สอดไส้ อุ่นแล้วอร่อย เค็ม เค็มไปนิดนึง แต่ดี 25 บาท ได้ 4 อัน ไอ้หือมันเกาะลงสายไฟมอง <laughs> เอาให้หมด อร่อย กลับไปที่พำนักละ <laughs> คิดว่าจะได้กินมั้ง <laughs> บางทีก็น่าสงสารเหมือนกัน แต่มันให้ไม่ได้อะ <laughs> ให้แล้วพาพวกมา ทิ้งอันนี้ได้เลย อันนี้มันย่อยสลายได้ อยากได้แยก <laughs> มันจะได้ไม่รกบ้าน กินขนมหมดก่อนกาแฟทุกที เอาเสียงดังกันแล้วก็ น้องเริ่มหายอ่ะ ไม่ค่อยมา แต่เขาก็ทำรังนานแล้วนะ มันเดือนกว่าๆแล้ว น่าจะพาหลานมาดูหน้าได้แล้วอะ <laughs> ต้องพาหลานมาดูหน้าได้แล้ว แต่ผึ้งเยอะ ไม่ค่อยมีลมเลย มันคอยแอบมอง สงสัยก็แอบอยู่ข้างบนนั่นแหละ แต่ช่วงนี้กลัว ไม่รู้เป็นอะไร ควันก็หาย เหลือแต่ B1 B2 แล้วก็ไอคิ้ว ไม่รู้เมื่อไหร่จะเปลี่ยนสปีชีส์สีอะ <laughs> จากเมื่อก่อนมีสีขาว สีเทา ครึ่งมาแบบสีครีมอะไรอย่างเงี้ยในตัว ตอนนี้เป็นสีเหมือนต้นมะม่วงเปี้ยเลย มีแต่คิ้ว <laughs> ท้องขาว แปลก จากกล้วยวันละ2หวี ตอนนี้เหลือครึ่งหวีมั้ง น้องหายไป เป็นห่วงนะ ผลไม้ก็มีให้กินเยอะกว่าเมื่อก่อนอีก หายไปอ่ะ เป็นห่วง แต่นี่เห็นวิ่งผ่านนะ มีอยู่ 3-4 ตัว มันสลับกันมานะ <laughs> เหมือนวิ่งผลัดอะ <laughs> แตะมือมากิน เอ๊ะ เมื่อกี้เธอก็กินแล้วนะ แล้วทำไมเธอมากินอีก อะไรอย่างเงี้ย แต่กินจ๊บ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  อ้าว ตัวอะไรในกรง จิ้งจก <laughs> เจอผอมเพรียวอีกแล้ว ผอมเพรียวติดกระดาษอีกแล้ว เออลืมมาออกเลย ตายแล้วเดี๋ยวต้องไป ลืมไปสนิทเลย ผอมเพรียว เดี๋ยวต้องไปทาแป้งก่อน <laughs> นั่งชิล นั่งเฝ้า มาเดี๋ยวรีบไปเอาผอมเพรียวออกก่อน แค่นี้แหละ